สวัสดีครับผมสุภกิจ บวรเลิศหรือว่าเอเทอร์โบนครปฐมครับผม สนามนี้ก็ตอนนี้รถก็เสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้คือรอพี่หมัดมาจูนแล้วก็ อาจจะไม่ซ้อมก็คือน่าจะวิ่งเลยครับ
สนามนี้พี่เอ๋วิ่งรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างครับ
Dragster เครื่อง 1GD ค่ายโตต้าครับตอนนี้เครื่องพร้อมครับพร้อมมากก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ก็ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็คือตอนนี้รอขึ้นในโน่นเดียวรอพี่หมัดมาจูนอย่างเดียว
เครื่องยนต์ทำอะไรบ้างครับพี่
มีลูกก้านข้อแคมแล้วก็หัวฉีดปั๊มกล่อง ECU ช็อปครับผมปีนี้ลงรุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวฮะ
ใช้ครับ Super Revo ลงไม่ทัน
เด่นของ Dragster เราฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีจุดเด่นครับ <laughs> ก็คือรถเพิ่งเสร็จครับก็ยังไม่มีเวลา
ฮะ
ยังไม่มีเวลาที่เรายังไม่ได้ออกไปวิ่งมันก็เลยยังไม่มีจุดเด่นอะไรคาดว่ากี่วิ ก็ 7กลางๆก็โอเคแล้วครับ
ฮะ ความยากง่ายของเครื่องยนต์ในการ modify
ผมคิดว่ามันก็ไม่ยากครับเพราะเรามีพื้นฐานใน Super Revo มาอยู่แล้วเราแค่มา ทำเป็น ใส่หน้ายาวแล้วก็ ลดกำลังอัดเพื่อจะฉีดไนตรัสเข้าไปการขับเราขับหน้ายาวอยู่แล้วตัวนี้ก็คือเราถึงไม่ต้องซ้อมคือเราแข่งเลย
ก็หน้ายาวพี่ขับมาทุกรูปแบบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นอย่าง Racing Mania สุดปะ จากการได้ไปสัมผัสปีที่แล้วสู่ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะก็คือทางโตต้าก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลยก็ขอให้แบบพัฒนางานเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆตอนนี้คือผลตอบรับดีมากเลยนะทาง ฝึกหลายๆอู่ก็หันมาเล่นโตต้ากันเยอะมากเลย
แล้วในคู่แข่งที่เป็น Dragster GD ครับว่ามีอยู่เยอะเลยมีความเห็นว่าไงบ้างครับพี่
ก็โอเคครับมีหลายๆลำก็ดีนะก็มาร่วมกันสนุกกันพอพัฒนาปุ๊บก็ได้พูดคุยกันแล้วแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมแล้วก็ได้พัฒนากันขึ้นไปอีก
ครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะ7ต้นๆก็น่าจะเห็นนะครับเพราะคิดว่ามันแรงนะจริงๆแล้วแรงนะครับโอเคทุกคนก็คุยกันก็คือ
ครับ
มาถึงเวลาไปสนามปุ๊บมันก็มีอยู่ไม่มีกี่กลุ่มครับก็คือก็รู้จักกันทางนั้นก็มานั่งคุยกันปรึกษากันว่า คนนู้นทำงี้คนนี้ทำงี้แล้วก็มารวมๆกันแชร์ฟาร์มประสบการณ์แต่ละคนแต่ละคนครับผมฝากพึก FC หรือว่าคนที่ ชอบ สายโตต้าก็คืองาน Souped Up ปีนี้ ก็ไปเอาง่าย ไปดูที่สนามดีกว่าครับ ไปชมกันที่สนามว่ามันจะมันแค่ไหนแต่ผมพูดเลยว่ามันแน่นอนงานนี้สนุกแน่นอนครับผม
ครับ
ก็เฟรม Dragster คันนี้ก็คือพี่อ๋อ77เป็นคนต่อให้แล้วก็ป่าแดงก็คือ เซตเรื่องน้ำหนักให้ครับผม weight น้ำหนักให้โอเคครับก็ออก60ฟุตก็11 11 110อยู่ประมาณนี้ครับ
แล้วการที่เอาเครื่อง GD ไปใส่เฟรมนี้จะเป็นยังไงบ้างครับพี่
อันเนี้ยก็ผมคิดว่ามันก็โอเคนะมันก็ไม่ติดคือมันก็ไม่ได้ติดอะไรทุกอย่างก็คือคันนี้ก็ลงตัวนะก็คือติดเครื่องได้ปกติตอนนี้คือรอแค่ขึ้น dyno อย่างเดียว
step นี้กี่ม้าพี่
หลักพันอยู่แล้ว เพราะประสบการณ์ที่เราทำมาครับยังไงก็พันอยู่แล้ว
อันนี้ระบบเทอร์โบของอะไรครับ
เทอร์โบก็เป็น 08 ของเบนซ์ไพศาลแล้วลูกโตก็เป็นเพชั่นเป็นอินเตอร์น้ำ
ครับแล้วมีแก๊สด้วยพี่
ครับผม มีครับมีในตัดด้วย
ครับอันนี้แก๊สกี่ซีซีกี่หัวอะไรยังไง
สี่หัวครับเฟืองท้ายสเต็งแล้วก็คาร์ดชุดคาร์ดก็เป็นเจ็คบีเคคาร์ดเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ลิเบอร์ตี้ ครับผม5 speed
ถ้าเทียบกับตัว dragster พี่เอ๋น่าจะมีประสบการณ์ มากที่สุด ที่ถามว่าพี่มองว่าไงบ้าง
<laughs> ก็คือประสบการณ์ก็ถามว่าเราก็เล่นมานานนะก็เล่นมานานก็ถือว่า ก็โอเคครับก็อยู่ในระดับหนึ่ง <laughs> ผมคิดว่าเวลาน่าจะออกมาสวยอ่ะ
ครับผม
ครับผม
Racing Mania กับเอเทอร์โบนะครับมีการเกี่ยวดองกันยังไงบ้างครับ
ก็คือผมก็ดีใจนะที่ว่าทางโตต้าเลือกทางอูผมที่เข้าไปร่วมการแข่งขันของ Big Six ในครั้งแรกของที่โตต้าที่จัดการแข่งขันที่เรียกเข้าไปประชุมแล้วก็เขาก็เลือกมาทั้งหมด6อู่ให้มา เอารถเข้ามาทำการแข่งขันจัดการแข่งขันในครั้งแรกของ Souped Up แล้วก็มาเป็น Big Ten ก็ผมก็ยอมรับนะทางโตต้าก็คือความพัฒนาตอนนี้ก็คือ หลายๆอู่ก็ยอมรับทั้งหมดโตต้าที่เข้ามาตอนนี้หลายอู่มากที่มาทำรถโตต้าเข้ามากันร่วมการแข่งขันแต่ผมก็ฝากอู่ใหม่ๆหลายๆอู่นะก็คือ มาร่วมสนุกกันครับกติกาก็มาตรฐานโตต้าเขียนมาแล้วก็คือเราก็ต้องเคารพกติกาที่เขาเขียนมาก็ฝากหลายๆอู่ที่จะมาร่วมสนุกก็ทำการตามกติกากันแค่นั้นเองครับผม
การเริ่มทำเริ่ม modify พี่มันมีการพัฒนามาถึงทุกวันนี้ของอุปกรณ์ต่างๆและเครื่องยนต์ของโตต้าเป็นไงบ้าง
ก็ เริ่มแรกการ modify ที่โตต้าให้รถมา1คันที่มา modify คือ Big Six ครั้งแรกก็คือเป็นโตต้าใส่ไฟเดิมเราก็หาข้อมูล ที่ว่าเราจะทำยังไงได้ให้มันแรงและมีม้า torque ขึ้นมาแล้วเพื่อจะให้แรงขึ้นไปแต่ก็สุดท้ายก็ ทำกันจนได้ก็คือช่วยกันพัฒนากันจนขึ้นมาได้จนทุกวันนี้ก็คือมาไกลมาก เอาง่ายๆเลยคือโตต้ามาไกลมากเลยแล้วเครื่อง แรงก็ขออย่าหยุดพัฒนาคอยพัฒนากันขึ้นไปเรื่อยๆช่วงสนามที่ผ่านมาผมไม่ได้ออกไปวิ่งเพราะผม ทำธุรกิจเหมืองแร่อยู่ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างจะวุ่นนิดนึงก็คือเดี๋ยวให้ทุกอย่างลงตัวผมก็กลับไปแข่งเหมือนเดิมตอนนี้ก็เริ่มที่จะขับเข้ามาแข่งเหมือนเดิมครับผม
เริ่มด้วย dragster เลยครับพี่
ก็ <laughs> เริ่มสนาม Souped Up ก็คือ Dragster เลยครับ ก็คือเดี๋ยวสนามที่ 4 ก็เจอ Super Revo ของผมเสร็จละ ก็คือสนามที่บุรีรัมย์ผมไม่ได้ไปวิ่ง ก็สนามนี้ก็เลยไม่ได้วิ่งก็เลยต้องไปวิ่งสนามสุดท้ายทีเดียว แล้วปีหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เต็มระบบแน่นอนครับ สนุกกันแน่นอน
Dragster วิ่งกับ Super Revo ไหนง่ายกว่า
ผมอันไหนโจทย์ว่าง่ายอันไหนง่ายกว่ากัน ผมว่าไม่มันไม่ยากทั้งสองด้านเลยก็คือ ผมคิดว่ามันก็ปกติครับ ก็คือเครื่องมันก็ บล็อกเดียวกัน
ครับ
แต่เพียงว่าเรามา modify ในเครื่องยนต์ให้มันรองรับไนตรัสให้ได้ขอให้มีเวลาทำแค่นั้นเอง Super Revo คันใหม่ผมคันนี้คือผมต่อเอง น่าจะ หลัง Souped Up ก็คงได้เริ่มซ้อมเริ่มเก็บรายละเอียดเพราะทุกอย่างตอนนี้เสร็จหมดแล้ว แค่ ขึ้น dyno แล้วก็ซ้อมอย่างเดียวครับผมตอนนี้เราก็มามุ่งเรื่องหน้ายาวก่อนเพราะหน้ายาวมันต้องวิ่งก่อน อย่าง Super Revo ก็เอาไว้วิ่งสนามสุดท้ายสนามที่ 4 เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ปีหน้าเจอกันแน่นอน ฝากถึง FC ทุกคนแล้วก็ที่ใส่เลือดโตต้าทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวปีหน้า สนามใหม่สนามหนึ่งเจอกันแน่นอน ฝากถึงคู่แข่งหรือว่าหลายๆอูเพื่อนๆทุกคนปีหน้าผมไปเริ่มสนุกแน่นอนครับ สนุกกันแน่นอน ก็เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่ครับผม ช่องทางการติดต่ออูผมก็คือทาง Facebook อูเอเทอร์โบนครปฐมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ 065 161 9898 ครับผม